กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตอภิปรายแสดงความเห็น ต่อข้อเสนอของ ท่านพลอากาศเอกประจิน จั่นตองและคณะ ในการที่จะขอจัดตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ ดำเนินการในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับ คำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สองร้อยสามสิบทับหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และได้มีการประชุมไปครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดย คณะกรรมการชุดนั้นก็มีความมุ่งหวังที่จะ พัฒนาและทำสร้างยุทธศาสตร์ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่เราเรียกว่าพลังสร้างสรรค์ นะครับ รัฐบาลใช้คำว่าพลังสร้างสรรค์ ขึ้นในประเทศไทยให้เป็นกิจจลักษณะเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านของการพัฒนาศักยภาพคน ซึ่งเขาใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า One Family One Soft Power กับในเรื่องของ ด้านอุตสาหกรรม ซึ่งต้องมาควบคู่กัน เพราะองค์การองค์กรพัฒนาอุตสาหกรรมด้านซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยในหลายประเทศอย่างในเกาหลีใต้หรือในไต้หวันเขาก็ตั้งขึ้นมา ไม่ใช่ต่างคนต่างทำมีกรรมการระดับชาติที่จะขับเคลื่อนในด้านอุตสาหกรรม จึงเป็นสอง ความมุ่งหมายหลักที่คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย มุ่งหวังที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ทำยุทธศาสตร์ขึ้น มีการจัดตั้งองค์กรขึ้น ข้อเสนอ ของคณะกรรมการของรัฐบาลเนี่ยมองถึงการส่งออกวัฒนธรรม ส่งออกพลังสร้างสรรค์ ซึ่งในประเทศไทยของเรา มีการ ให้คำจำกัดความในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไว้เป็น ห้า ด้านนะครับ เรียกว่า ห้า เอฟ นะฮะ ห้า เอฟ เนี่ยก็ประกอบด้วย ศักยภาพในด้านของ อาหาร เรียกว่า food แล้วก็อันที่สองคือฟิล์ม เป็นภาพยนตร์และวิดีทัศน์ อันที่สามคือแฟชั่น การออกแบบแฟชั่นไทย ซึ่งรวมถึงผ้าไหมไทยและอื่นๆ ผ้าฝ้ายต่างๆ ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยเรียกว่า fighting ซึ่งเราก็ มีในเรื่องของมวยไทย ศิลปะมวยไทยต่างๆ ที่เผยแพร่ไปทั่วโลก ถึงแม้จะไปถูกเรียกว่าคิกบ็อกซิ่งในบางแห่งบางที่ แต่การฝึกมวยไทยก็มีอยู่ใน ในยุโรปหลายประเทศ ซึ่งผมก็เคยเห็นด้วยตนเอง และสุดท้ายที่เรียกว่า festival ก็คือเทศกาลประเพณีไทย มันโดยโดยสรุปรวมเนี่ยเขาก็จัดมาเป็นหมวดหมู่ไว้ใน ห้ากลุ่ม คือ Food Film Fashion Fighting และ Festival ซึ่งก็ยังสามารถแยกแยะออกไปได้นะยกตัวอย่างเป็นศิลปินไทย เป็นละครเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์ เป็นอาหารทั้งข้าวหวานเครื่องดื่ม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆวัฒนธรรมศิลปะต่างๆ ผ้าไทยมวยไทยและจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมไทย สิ่งเหล่านี้เนี่ย มีอยู่ใน บ้านเมืองเรานะครับ แทบจะเรียกว่าทุกหัวระแหงนะฮะทุก อำเภอทุกจังหวัด เพียงแต่การที่จะนำมา ทำให้เป็นรูปธรรม เป็นแรงจูงใจเป็นพลังสร้างสรรค์ เพื่อให้คนไทยเองหรือคนต่างชาติที่เข้ามาสู่เมืองไทยเนี่ย ได้ไปเห็นได้ไปท่องเที่ยวได้ไปใช้ประโยชน์เนี่ย ยังเป็นสิ่งซึ่งยังไม่ได้มีการ ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม เท่าที่ควร รัฐบาลจึงได้ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา เพื่อมากำหนดยุทธศาสตร์มาขับเคลื่อน ทั้งการส่งออกวัฒนธรรมเหล่านี้เมื่อได้จัดทำเมื่อได้จัด ได้ มีการพัฒนายุทธศาสตร์ขึ้น การส่งออกอาจจะส่งออกในรูปแบบอย่างที่ประเทศเกาหลีก็ส่งออกในรูปแบบของภาพยนตร์ ของซีรีส์ ของศิลปินดารา ของวงดนตรีนักร้องต่างๆแม้แต่ศิลปินไทยก็ไปโด่งดังอยู่ในเกาหลี ไปทำให้ ซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีนั้น โด่งดังไปทั่วโลกนะครับมีมูลค่ามหาศาล มูลค่าของศิลปินเรา คนเดียวคุณลิซ่านี่ก็ มีมูลค่าณวันนี้ก็ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นแสนล้านนะ นั่นเฉพาะคนคนเดียวมันสิ่งที่ทำให้กับ วงดนตรีของเขาหรือประเทศเกาหลีนั้นก็ย่อมมีมูลค่ามหาศาล นั่นเป็นตัวอย่างของการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ในการส่งเสริมทั้งเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็นำ ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีๆของประเทศเรา ออกไปสู่ชาวโลกนะครับเช่นเดียวกับสินค้า อย่างผ้าไหมไทยของเราเนี่ย ถึงแม้จะมีการจัดแสดงในบางที่บางแห่งแต่ก็น้อยน้อยนิดนะครับที่นานๆเราจะได้เห็นการแสดงผ้าไหมไทยในระดับแฟชั่นระดับนานาชาติระดับโลก อย่างที่ฝรั่งเศสหรือต่างๆเหล่านี้ มีเป็นแค่ครั้งคราวหรือไม่ก็ต้อง มีการนำไปจากเมืองไทยไปจัดแสดง มันสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำยังไงเราถึงจะเผยแพร่ให้ มีความบ่อยครั้งให้เกิด ความนิยมและเป็นที่ยอมรับเป็นที่รับรู้ ของคน ทั้งที่มาเที่ยวเมืองไทยและยังไม่ได้มาเที่ยวเมืองไทย เราก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพลังสร้างสรรค์ต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วได้ กับผม ในส่วนตัวก็จึงสนับสนุนการที่คณะกรรมาธิการวิสามัญ ในด้านนี้จะได้จัดตั้งขึ้นนะครับตามข้อเสนอของท่านพลอากาศเอกประจิน จั่นตองและคณะ ซึ่งก็คิดว่าในขณะนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยกรรมาธิการวิสามัญของเราก็ไม่ค่อยมีมากนะ ก็คงจะทำให้เรามีผลงานเพิ่มมากขึ้นไปนอกเหนือจากกรรมาธิการสามัญที่มีอยู่แล้ว ยี่สิบหก คณะบวกหนึ่ง ก็มีข้อเสนอแนะว่า พลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์นั้น มันอยู่ในทุกมุม ทุกหัวระแหงของประเทศ มันการ ที่จะดำเนินการการที่จัดตั้ง คณะกรรมการกรรมาธิการหรืออนุกรรมาธิการนั้น ก็ควรคำนึงถึงคนในพื้นที่ในท้องถิ่น อาจจะเจาะไปที่สมาคมที่เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีอยู่สามสมาคมหลัก รวมกันมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเขาอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนอยู่ใกล้ชิดกับศิลปวัฒนธรรม สถานที่ต่างๆของ ท้องถิ่น มันถ้าเรามีคนเหล่านี้เข้ามารับรู้ หรือไม่ให้ข้อคิดเห็นไม่ให้ข้อเสนอแนะ ก็จะเกิดประโยชน์ในการที่จะ นำมา ทำกลยุทธ์นำมาทำยุทธศาสตร์ ซึ่งแน่นอนผลลัพธ์ของคณะกรรมาธิการก็คงจะส่งต่อไปอย่างรัฐบาลนะครับเพราะคณะกรรมาธิการคณะกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยก็คงเป็นกรรมการที่จะอยู่ถาวรคู่ไปกับรัฐบาลชุดนี้ เพราะว่าการขับเคลื่อน พลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์นั้นก็คงไม่ได้ทำแค่กัน หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี มันสิ่งที่เราได้ดำเนินการจะอาจจะเป็นเก้าสิบวันหรือต่ออายุไปอีกเล็กน้อยผลงานเหล่านี้ก็จะส่งต่อไปยังคณะกรรมการของรัฐบาลเพื่อเป็น ข้อมูลในการที่จะดำเนินการจัดทำยุทธศาสตร์พลังสร้างสรรค์ของประเทศไทยให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจทางสังคมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ